สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไงมาไงครับ มาที่ เอ็ม เอ็ม Koi Farm ได้วันนี้
มาดูปลา potential ที่ลุงว่าไว้
โอ้อยู่ๆก็จะมาดูปลาเลย ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในฟาร์มลุงบ้างเลยครับ
อ้าวสวยดีนะอ่า
อ่าสวยนะ
ตอนนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง cooling
นี่นี่ อ่าอันนี้เป็นพัดลมครับ เวลาเราเดินมาก็ดูเย็นๆหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวตัว
โอเค
cooling ครับ
เห็นมันก่อนพี่มนูอ่าแอดไว้ว่ามีปลาที่มี potential
ครับ
ที่จะประกวดเนาะ
ที่ประกวด อันนี้ในส่วนของผม
ก็
แล้วปลาของพี่เคนนี่อยากดูไหมที่ฝากไว้
อยากดูสิอยากดูสิเพราะว่าปลาตัวนั้นเราคาดหวังไว้ว่า
อ่า เห็นยังเข้ามาเจอยัง
ยัง
ไม่ได้อยู่ในบ่อที่เลี้ยงโดยปกติ
อ้าวแล้วอยู่ไหน
มันมันถูกเลี้ยงอยู่ใน <laughs> บ่อลับ
บอกรับ
บ่อลับจริงๆคือ
บอกรับอีกแล้ว
บ่อลับจริงๆ
ฟอซอ
ก็เดี๋ยวพาพาพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูครับอยู่ด้านในเอา
<laughs> โอเคโอเค ก็มันใกล้วันประกวดแล้วเหลือเหลือกี่วันพี่
วันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันในวันที่วันที่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมยี่สิบสอง
อ่าประมาณนั้น
ก็งานประกวดของ เซ ดี เอ ที เค เค จี เนี่ยประกวดวันที่ ยี่สิบ
กันยา
กันยายนก็ไม่ถึงเดือนแล้วไม่ถึงเดือนแล้วตอนนี้ก็เริ่ม
ไม่ถึงเดือน
condition แล้ว
ตอนนี้ก็เข้มงวดแล้ว
นะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม condition ปลาแบบเต็มรูปแบบแล้วก็จะเช็คไซส์ไปด้วยว่าต้องเผื่อไปด้วย วันที่เราเอาไปประกวดเนี่ยมันต้อง register ก่อนประมาณสองสัปดาห์จากนั้นเราต้องเผื่อไว้ด้วย ถ้าพอดีพอดีเนี่ยก็มินเม
ก็น่าจะห่างหายไปเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่มนูอธิบายด้วยว่า
มินเม ครับ ครับ
ปลาที่เราจะส่งประกวดที่เป็นสายพันธุ์เนี้ย
อ่า
มัน condition ยังไง
อ่ามันต้อง condition ยังไง แล้วมันอยู่ในหมวดหมู่ไหน
อ่าหมวดหมู่อะไรประเภทไหน
นะครับแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนอะไรประมาณเนี้ยนะก็เหมือนประมาณว่าพูดคุยถึงศักยภาพของปลาแล้วก็
อ่า
เลือก classify ว่าจะส่งในกลุ่มไหนที่เราจะได้เปรียบเพราะว่าปลาบางตัวเนี่ยมันอาจจะ
ใช่
vary ได้ มันไม่เหมือนกลุ่มโกซันเก้มันจะต้องส่งเฉพาะเจาะจง แต่ปลาของคุณมันเป็นปลาประหลาดปลาแปลก
ปลาแปลก
<laughs> สามารถที่จะเลือกได้นะครับ
ปลาบ้าปลาบอ
นะครับครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าปลาพี่เคนนี่ที่เอามาฝากไว้เป็นปลาสายพันธุ์อะไรนะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอเดี๋ยวเราจะมีปลาที่แบบ
ครับ พอดีแอบแอบเห็นม
ในฟาร์มด้วย อ่า
ี มีเพชร
เพชร
มีเพชรอยู่ในบ่อ
เพชรอยู่ใน
นะครับใคร
ตม ในตม
ใครใครสนใจก็มาขุดเพชรกันนะ
ครับ ครับ
เเหลือเดือนเดียวนะครับ
เลยเดี๋ยวนะครับไปดูปลากันดีกว่า
ครับ
ครับ ก็ปลาของพี่เคนนี่นะครับ อยู่ในบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อเนี้ยบ่อเนี้ยบ่อลับจริงๆนะครับ เพราะว่าคนทั่วๆไปก็ไม่ไม่ได้เข้ามาในโซนนี้นะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยมันเป็นโซนของที่พักอาศัยของลุงนะครับ ก็จะมีการ์ดง garden อะไรคือโซนเนี้ยเป็นบ่อลับ บ่อลับในที่เนี้ยมันมันก็ไม่ได้รับอะไรมากมายเพียงแต่ว่าบ่อเนี้ยเราเอาไว้แบบอ่า condition ปลานะครับ ตอนนี้น้ำอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับสำหรับปลาประกวดแล้วว่าแล้วก็เป็นปลาเก็บของเรานะครับ ก็เลือกที่จะเอามาเก็บไว้ในบ่อนี้ เพราะว่าเราจะได้ไม่มีใครมาตักมาอะไรนะครับ แล้วก็เราควบคุมอุณหภูมิได้ เดี๋ยวก็จะตักปลาเป้าหมายนะครับ ของพี่เคนนี่นะครับ ให้กับทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าเป็นปลา อะไรนะครับ อะไร
อุ้ย ใหญ่จังเว้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่วะ
ดูดูอวบอ้วนขึ้นนะ
ไปวัดไซส์หน่อยปะเท่าไหร่วะเนี่ย
อ่า อ่า ถ่ายกันเล่นๆว่าประมาณเท่าไหร่
สี่สิบ
ผมว่าต้องมีสี่สิบสองนะสี่สิบสอง
อ๋อ คนละมื้อน้ำเยอะไปป่ะเนี่ย
ทำเยอะไปหน่อยอ่า อันนี้มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะนะโอ้ยสี่สิบเอ็ด โอ้ยปีนปีนเกลียวเนี่ย
โอเค แม่ง
ประมาณสี่สิบเอ็ดแต่เดี๋ยวเราจะจะเช็คเพจอีกทีหนึ่งอันนี้มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่าแต่จริงๆแล้วมันก็มินเมย์เราอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ขยับไปถึงไซส์สี่สิบห้า
เออ
ระยะสี่สิบห้าแล้วเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกเกือบเดือนนะเอ่อส่วนตัวส่วนตัวลุงว่าเอ่อปลามันน่าจะโตได้อีกประมาณหน่อยนึงนะ
อัดได้ สามเซน
ถ้าเกิดมันสี่สิบต้นท้วนเนี่ย มันก็อันตรายเนาะ
อันตรายอันตราย
เวลาส่งแล้วก็ถ้าเกิดมันเกินไซส์เนี่ย ก็มินเมย์ที่จะถูก disqualify ไว้ประมาณสี่สิบเป๊ะเลยอ่ะ สี่สิบนิดๆสี่สิบก็คือเนี่ย
ไปสี่ห้าอัดเลย เดือนหนึ่งเนี่ย
เราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันสี่สิบถ้ามันเกินเนี่ยกรรมการไม่เห็นน่ะเราได้เปรียบแต่มันเป็นเป็นการเอาเปรียบคนอื่น
ต้องระวัง
การที่เราส่งปลาเราส่งปลาแบบเกินไซส์นะครับหรือว่าทำการตัดแต่งเนี่ย เอาจริงอ่ะ มุมมองของแต่ละคนมันก็ก็แตกต่างกันไปนะแต่ถ้าเราแบบแก่แล้วเอาเปรียบเด็กแม่งไม่ดีหรอกคือ
เฮ้ยโอ้โห
คือคือปลาเรามันไซส์ไหนเราก็ควรจะส่งไซส์นั้นตัวเนี้ยเราวัดณวันนี้วันที่ยี่สิบสอง
แต่ในมุมมองผมก็คือมันเหลืออีกเดือนหนึ่ง
อืม อืม
อ่า เซียนมนูอ่ะเสกได้อยู่แล้ว
อือหือ
เต็มไซส์อ่ะสี่สาม
ผมว่าต้องมีสี่สามนะ
สี่สามเดือนหนึ่งอ่ะ
เพราะว่าเราให้อาหารเยอะ
อัดอัดเป็นบ้าเป็นหลังไปเลย
ครับครับอาอาจให้กลมเลยนะครับวันนี้วันนี้จำภาพวันนี้ไว้ให้ดีนะครับ
อ่า ครับ
วันนี้อ่าจำได้ไหมว่าวันนี้ ฟาร์มอะไร breeder ไหนเออดีกว่า
เออกูซื้อกูไม่ถามไปเดิม อาโคบายชิ
เออ่ โคบายาชิมารุเซนโคบายาชิ
เออ
อ่า
พูดถึงโคบายชิหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ครับ
พี่มนูขยายความดิมารุเซนโคบายชิ
เอ่อมารุเซนโคบายาชิเนี่ย ที่จริงเราฟาร์มเขามีมานานแล้วเพียงแต่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไร คนไทยอ่ะเพิ่งให้ความสนใจ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราเห็นปลาแบบนี้เราก็หนึ่งนึกว่ามันเป็นปลาลูกนอก character ปลาเนี่ยคือเป็นปลาลูกนอกเลยไอ้ดอยเกตใหญ่ที่เขาเขาบัญญัติกันว่า
มาไทยด้วยซ้ำ อ่า
เออเป็น Dragon Diamond Dragon Diamond นะครับก็คือเป็นปลาดอยเกตใหญ่ไอ้
อ่า
character เนี่ยพอย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเอามาขายบ้านเราไม่ได้หรอกเพราะว่า
ไม่มีราคา
ปลาไทย
อ่า
character ปลาไทยเลยประมาณเนี้ยแต่ตอนเนี้ยมารุเซนโคบายาชิเนี่ยเขาก็หยิบวาไรตี้นู้นนี่นั่นมาข้ามกันไปข้ามกันมาจนได้วาไรตี้ที่มันดูแปลกตาแปลกตาเนี่ยก็คือนอกจากเป็นดอยเกตใหญ่แล้วนะมันมีความเป็น
อ่า
metallic ด้วยเห็นไหมครับว่ามันมีเงาด้วย
ใช่
มันมีความเป็น metallic เล็กๆด้วย
คือคือภาพจำผมอะปลาดอยอะ body มันไม่อย่างนี้หรอก
อือหืออ่านั่นนะเห็นไหมตัวนี้บอดอยมันมันมันตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับปลาดอยอ่ะ
ถูกไหมอ่า นะครับ อ่านี่ดูไหล่มันดูอะไรมันเออ
เดี๋ยวดูไหลดู เอวส่วนมาก character ปลาดอยเนี่ยมันชอบมีเอว
ใช่
มีเอวก็คือมีพุงนะครับถ้าเรามองดูแล้วพุงมันจะอ้วนๆนะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยอ่าอ่าเนี่ยเป็นปลาดอยสมัยเก่าแต่ถ้าเป็นปลาดอยสมัยใหม่นี่เห็นไหม
อุ้ย <laughs> ปลาดอยสมัยเก่า ใช่ใช่ใช่
พัฒนามาประมาณนี้เลย
เยี่ยมเลย
ตัวนี้ ด้วย character นี้ด้วย potential ที่น้องมีอยู่เนี่ยส่วนตัวลุงนะส่งประกวดได้ แล้วก็
อ้าว จริงๆอะผมอ่า พี่ไปจกมาจาก บ่อผมมาบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะส่งประกวดได้
อ่า
key point ของมันนะ key key point ของมัน
ตัวนี้นะครับ
ที่พี่มอง
ก็คือตัวนี้ถ้าเราจะส่งประกวดเนี่ย
อืม
มันจะต้องส่งในกลุ่มของ คาวาริโมโนเป็นปลาแปลกเพราะว่าวาไรตี้เนี่ยเขายังไม่บัญญัติไปในหมวดหมู่ของการประกวด
อืม อืม
นะครับมันก็ต้องลงเป็นคาวาริโมโนซึ่งอาจจะไปต้องสู้ไปสู้กับพวกปลากลุ่มปลาแปลกประหลาดทั้งหลายอ่ะที่หากลุ่มไม่ได้นะก็จะไปกองรวมกันอยู่ในอ่าอย่างเช่น
เช่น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 ครับ
ปลาที่อยู่ในคาวาริโมโนก็เป็นพวกคุมงริวหรือว่า
คุมงอ่ะคุมงอ่ะเบนิคุมงอ่ะ
คุมงริวแต่ ปลาแปลกๆพวกไอยาวะกะบงวะกะบะอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือแต่ถ้าเป็นอีกสมาคมหนึ่งนะครับการประกวดเนี่ยในบ้านเรามันจะมีของสองสมาคมหลักๆก็คือสมาคมผู้ประกอบการค้า
อ่าอ่าอ่า
ปลาคาร์ฟ ที เอ็น พี เอ เนี่ยครับเขาก็จะแยกย่อยออกไปเป็นกลุ่มของผู้มงเลียวนู่นนี่นั่นแต่เนี่ยเป็นสมาคมของนักเลี้ยง
อืม อืม
ฉะนั้นหมวดหมู่ของการประกวดก็จะแคบเข้ามาก็ประมาณ สิบสาม วาไรตี้นะครับก็จะแคบเข้ามาก็เอามากองรวมกันฉะนั้นถามว่ามันสวยแต่มันก็จะไปเจอกับปลาประหลาดประหลาดซึ่ง
อืม อืม
ของเขาก็อาจจะสวยเหมือนกันแต่ณวันนี้ถ้าถามลุง potential ของน้องเกินมาตรฐาน
เราเอา body สู้
มันมันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น body แล้วก็ skin quality นะครับแล้วก็ความแปลกความแปลกก็คือตัวนี้เป็นปลาดอยเกล็ดใหญ่ แล้วก็มันมีความเป็น metallic เล็กๆแล้วก็ผิวพรรณดูสะอาด
อืม ต้องมาดูตัวจริงเนาะ
ต้องดูตัวจริง
คือคือถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะไม่เห็นความเป็น
อืม
metallic
อืม
แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะเป็น metallic เสร็จแล้วเราก็สี
มีมีมีเงาเล็กๆมีเงาเล็กๆอ่า
สีน้ำตาลมันเป็นพาสเทล พาสเทลที่เงาด้วยนะ
เงาครับ
เออ
แต่จุดแข็งเลยจุดแข็งเลยคือ body
เออ body มัน
body กับสีสีเหลืองเนี่ยมันดูแบบดูเด่นอ่ะถ้ามองแบบผ่านๆมันเหมือนอายาวะกบะเหมือนกัน
ใช่ใช่ เออ
อ่าคล้ายๆอายาวะกบะเหมือนกัน นะครับตัวนี้เราก็จะส่ง ในประเภท คาวาริกอยคาวาริโมโนนะครับ
เรา เราเปิดตัวข่มคู่แข่งไปก่อนเลย
ผมลงไปเลยเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวให้รู้กัน
อ่าคลิปเนี่ย on ก่อนงานประกวดแน่นอนอ่า
<laughs>
on ก่อนงานประกวดแน่นอน หลังจากคลิปนี้
อ่า
on ไปแล้วแล้วจะ
ไม่มีใครส่งเลยเราวินอยู่คนเดียว
ต้องมีปลาตัวเดียวก็ได้ winner ตัวเดียวค
มีไปตัวเดียวเราก็วินุได้
ยโม้กันไปอีก
มันก็กระโมกันไป
นะครับนะครับก็คือปลาเนี่ย การที่ได้ winner เนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยมันมีปลากี่ตัว ถ้ามีปลาตัวเดียวเขาก็ตัดสินให้นะครับ
มันก็วินเหมือนกัน
ตัดสินให้ครับครับ
อ่ะก็เรื่องของกูว่าไม่กูได้แชมป์อ่ะโอเคแล้วนะ
อะไรก็คือเนาะเพราะว่าเราเสียค่าสมัครแล้วคือการที่เขา อีกสมาคมนึงแล้วขอขอพูดเกี่ยวกับงานประกวดนิดนึงล่าสุดเนี่ยอีกสมาคมหนึ่งผู้ประกอบการค้าปลาสวยงามปลาคาร์ฟนะครับก็คือเขาก็มาลงความเห็นกันแล้วถ้าเกิดในกลุ่มไหนในวาไรตี้ไหนถ้ามีปลาแค่ตัวเดียวก็ดูว่าปลาตัวนั้นถ้ามันสมบูรณ์ตัดสินให้ได้
ครับ
winner แต่ถ้ามาดูว่าปลามันไม่สมศักดิ์ศรีที่จะได้ถึง winner เขาก็ให้ให้ที่สอง
ก็อย่าไปให้เลย อ่า
ก็ถือว่าสมัครมา
เป็นเป็นเลขสองไป
อ่าแต่ถ้าเป็นปลาพิกลพิการหรือว่าปลามีปัญหาอันเนี้ยจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ขยายความสำหรับใครที่ชื่นชอบงานประกวดปลาคาร์ฟนะครับก็ลุ้นหลายอย่างครับลุ้นคู่แข่งด้วยลุ้นว่า
อย่าโมเยอะอย่าโมเยอะ
อย่าโมเยอะอย่าโมเยอะ
เอาไปเก็บเดี๋ยว
เอาไปเก็บก่อนนะเดี๋ยวลุงขออนุญาตเอาปลาตัวนี้ไปเก็บ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะบินละโอ้
อ่า ก็มา ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์
จุด จุดแข็งตรงนี้ก็คือ body
Body Conformation สวยมากนะครับ
Dragon Diamond
Dragon Diamond จาก
มารูเซง
มาเซนโคบายาชินะครับสำหรับใครที่อยากหาแต่สวยแบบนี้อาจจะไม่มีนะครับ แต่ใกล้เคียง
มนูมี มนูมี
มีอยู่ มีอยู่เป็นร้อยเกตใหญ่ก็มาดูมาดูเข้ามาดู
ใหญ่กว่านี้อีกนะ
ดูว่า ใหญ่กว่านี้ครับประมาณ
ผมผมเห็นอยู่ตรงนู้นนะ
เกือบเกือบห้าสิบเซนนะครับ
อ่า
ก็สำหรับคนที่ชอบความแปลกดีกว่าถ้าชอบความแปลกนะครับ มันมีคนนำเข้ามาไม่กี่ตัวครับปีนี้
ไอตัวนี้ตอนที่เลี้ยงในบ่อผมเนี่ยขึ้นกินตัวแรกๆนะเชื่องนะครับ
อืม เชื่องเชื่องตัวนี้เชื่องแล้วก็ตอนที่ลูกพี่เอาไปประมาณกี่เซน
เชื่องนะ สิบห้าเซน
เล็กมาก <laughs> เล็กมากอยู่กับลูกพี่มาประมาณสักสองสามเดือนเนาะ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่า
อ่าแล้ว
แล้วก็โยนมาเป็นภาระของลุงเอ้ยไม่ใช่เอาฝากลุง
ภาระ
condition อีกสักเอ่อประมาณสักสิบห้าวันเองมั้ง
<laughs> ก็ผมจะไปอัดยังไงแล้วปะโทบ่อมีอยู่แค่นั้น
อืมอืม อืม คลิปนี้เราก็มาอัปเดตพัฒนาการแล้วก็สร้าง passion ให้กับใครที่แบบ อยากได้ปลาวาไรตี้เอาไปเลี้ยงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นปลาคูได้นะครับ
จัดไป
การดู body conformation และก็ skin quality ต่างๆนะครับ
ผมว่าปีหน้าน่าจะเริ่มฮิตมากขึ้น
น่าจะมีเยอะ ขึ้น
Dragon Diamond
เพราะว่าคนเรามันก็จะเกิดภาพจำในงานประกวด
body อ่ะ
อ่า เวลาไปเห็นในงานประกวดเฮ้ย
ผม คือผม
มันมีวาไรตี้นี้ด้วยเหรอ
ผมไม่เคยคิดจะเลี้ยงดอย
อ่าฮะ
แต่ได้ตัวนี้ขึ้นมามันมีความแปลกอยู่ในตัวมันสองสามดอก
อย่างเช่น
ก็อย่างที่บอกก็คือตัวเกล็ดเองมันเป็น
อ่าอ่าอ่า
มันมันเป็นเหมือนกินลินนะคุณต้องซูมซูมเข้ามาดูต้องมาดูตัวจริง
อืม อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วมันมันเงาอีก
อืม
เออ
ตัวเนี้ย ที่ที่ ที่เคนนี่ได้ไปอ่ะราคาเขายังสูงด้วยกับขนาดไซส์ณวันนั้นน่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าลูกผีลูกคนว่าจะเป็นยังไงณวันนี้อ่าความน่าจะเป็นที่จะเป็นตัวเมีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มันมันเหมือนมันเหมือนคนบ้าซื้อของอะ
ณปัจจุบัน เออแต่ก็ต้องชื่นชมว่าการมอง คุณภาพของปลานะครับในเรื่องของ body เนี่ยตัวเนี้ยพอมันโตขึ้นมา body มันตอบโจทย์มากเลยสำหรับ
คือ
ปลาดอยเนี่ยมันไม่เคยมีแบบนี้
ไม่ผิดหวังเรื่อง body เลย
อ่า
body straight มากอืม
มันนะเป็นเป็นเหมือนลูกรักบี้เลย
ครับ
นะครับก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเอาน้องปลาย้ายเข้าไปเก็บก่อน
เยี่ยม ครับ
นะครับ
ฝากฝากด้วยนะป๋าเดือนนึง
อ่าได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อัดให้ทะลุ
อยากให้มันใกล้เคียง สี่สิบห้า มากที่สุด
โอเค
นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสรุปกันเดี๋ยว
สี่สิบห้ายังอยู่ในปลาถุงใช่ไหม
ยังอยู่ในปลาถุงก็ประหยัดค่าสมัครหน่อย
อ่าปลาถุงปลาถุง ไปค่าสมัครหน่อยแม่
นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปชมตัวจริงนะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับก่อนเข้าเมืองอยุธยาห้างนั้นแหละครับเข้าไปเลยแล้วก็มันจะมีลุงไม่มั่นใจนะครับว่า ตัดสินปลาถุงกับปลาบ่อในวันเดียวกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวเข้าไปดูในรายรายละเอียดของ แซด เอ็น เอ ที เค เค จี นะครับใน Facebook
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้
อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเข้าเข้าไปกดดูว่าเขาประกวดวันเดียวกันไหมอ่าแต่คร่าวๆเนี่ยน่าจะประกวดวันเดียวกันปลาบ่อตัดสินช่วงเช้าแล้วก็ปลาถุงตัดสินช่วงบ่ายนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่เคนนี่แล้วก็ลุงนินูด้วยนะครับไปชมตัวจริงครับ
ครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ